ป้าไม่ชอบตำพริกค้างไว้ป้าว่ามันออกมันเหม็น
เราตามสดเลยใช่ไหม
เหม็นเปรี้ยวอ่ะใช่
บางสะพานกุยบุรี คือหนึ่งในอำเภอของประจวบคีรีขันธ์
ไปไม่ธรรมดาเหรอคะ
พอได้ลูกมันใหญ่แล้ว
อ๋อ
มันทานเฉยๆลูก
และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามไม่แพ้ที่ใดๆ วันนี้เราไปกันที่บางสะพานกุยบุรี อุทยานแห่งชาติ300ยอด และที่แรกที่เรามานะครับ เรามาตามรอยรีวิวนะครับ เห็นเขาบอกว่าร้านแห่งนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ที่อร่อยนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งบ้านๆธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าอร่อยมากๆ และนี่ก็คือร้านป้าจุ๋มนะครับ
แต่อันนี้กลับเยอะ <laughs> อันนี้เน้นกลับ
อันนี้เน้นกลับ
ทีแรกป้ายังไม่ขายด้วยนะเมื่อเช้าไม่ได้ไปตลาดหรอก
เหรอ ตายเลย
อุ้ยแฟนก็ว่าไปเถอะซื้อมาไม่ได้ขายก็ เอาไว้เดี๋ยวก็เราก็มีคนกินเองอ่ะ
อืม
ไปก็ไปไปไม่ทัน
ดีแล้วครับ <laughs> ไม่งั้นผมจะไม่ได้กิน
นะเอาขายก็ขาย ไปมันฝนงั้นแหละตกแล้วมันรั่วด้วย
อ๋อมันรั่วด้วย
<laughs> มันย้อย
เรื่องเลย
มันย้อย ป้าไม่ชอบตำพริกค้างไว้ป้าว่ามันออกมันเหม็น
เราตามสดเลยใช่ไหม
เหม็นเปรี้ยวอ่ะใช่
ใช่
ออกดินนะป้าเคยกิน ปั่นพริกไว้แล้วมันเหมือนออกกลิ่นอ่ะ
ใช่มันจะแบบเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่มันออกกลิ่นเปรี้ยว แต่มันก็ไม่ได้เสียหรอกแต่มันไม่เหมือนตำสดๆใช่
อ่า ใช่ตามสดมันจะอร่อยกว่า ใครมาบางสะพานนะครับก็แวะมากินข้าวที่ร้านป้าจุ๋มได้เลยนะครับเพราะว่าที่เนี่ยอร่อยมากนะครับแล้วก็ให้เยอะด้วยนะป้าบอกว่าเน้นกลับเลยนะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้ข้าวเยอะก็บอกแกได้นะ แล้ววิวนะครับวิวที่ร้านนี้นี่เป็นแบบนี้เลยทะเลสวยมากนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยเป็นเนินทรายอยู่ด้วยนะเหมือนทะเลมันแหวกนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดดอนสำราญนะครับ นี่ หาดดอนสำราญเนี่ยก็จะมีรูปเต่านะครับเป็นเต่าทองตัวนี้นะครับถ้าใครมาก็จะเห็นเลย แล้วก็จะมี นี่ต้นไม้ต้นนี้นะที่จะมีชิงช้านะครับให้เราถ่ายรูปกัน
ตอนนี้เรามากันที่ร้าน AU Coffee นะครับผมซึ่งเป็นร้านนะครับที่อยู่ในรีสอร์ทของชื่อว่าสุดานะครับและวิวของคาเฟ่ที่นี่นะครับก็จะสวยมากๆนะครับผมเพราะว่าพอเราเดินออกไปเนี่ยมันจะเป็นชายหาดนะครับก็มีเรือประมงนะครับมาจอดกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
อันนี้เป็นวิวที่พักของสุดาวิลล่านะครับที่นี่ก็มีร้านกาแฟด้วยนะถ้าใครไม่ได้มาพักเนี่ยก็มาร้านกาแฟเขาได้นะครับแล้วก็ลงมาเดินเล่นข้างล่างนี้ได้เหมือนกันที่ร้านกาแฟครับเขาก็จะมี มุมให้เด็กๆเนี่ยมานั่งเล่นทรายด้วยนะครับก็สามารถที่จะพาน้องๆนะครับมาเล่นตรงนี้ได้นะครับนี่กินกาแฟตอนเย็น นี่ที่นี่มีห้องแอร์ด้วยนะเขานั่งด้านในนะครับ มองไปวิวก็ยังสวยอยู่
แล้วก็ที่เนี่ยนะครับเขาจะมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะครับการพายเรือคายักนั่นเองครับสามารถที่จะลากนะครับแล้วก็ไปพายได้เลยนะครับแต่ว่าเวลาพายเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาเก็บไว้ที่เดิมด้วยนะ
พายเข้าฝั่งทำไม
ขึ้น เฮ้ย ขึ้น
บก ซ้าย
ไปพาไป ซ้ายขวา สลับไปเรื่อย
น้ำเต็มเรือแล้ว
คืนนี้เรามาพักกันที่โรงแรม Green Sea View นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราจะกินอาหารกันที่โรงแรมเลยนะครับก็ ที่นั่งนะครับก็จะแบบว่าสบายๆ ที่นั่งแบบชิลๆนะครับสบายๆ ใครที่มาพักที่นี่ก็สามารถมาทานอาหารตอนเย็นที่นี่ได้นะครับ อาหารราคาไม่แพงนะ เราสั่งกะเพราเนื้อนะครับ ราคาแค่ 89 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลงไปเล่นทะเลข้างล่างได้นะ มีที่นั่งตรงนี้ด้วย ชมวิว บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เราสั่งกะเพราเนื้อไข่ดาว ว้าว น่ากินมาก
นี่อันนี้ของเราเหมือนกัน แล้วก็มีเหมือนกันว้า
โอ้สั่งเหมือนกันหมดแหละ
ว อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดนวกรนะครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้านะ ก็มีคนมากางเต็นท์นะครับ มานอนแคมป์เยอะเลยนะ แล้วก็ พูดเบาๆนะครับ เพราะว่าบางคนเขายัง พักผ่อนอยู่นะ ที่นี่ก็มากางเต็นท์นอนได้นะครับ ที่อุทยานนวกรนะครับ ตอนนี้เรามากินข้าวเช้ากันที่ร้านของอุทยานนะครับ ก็จะเปิดประมาณ 8 โมงนะครับ ก็ที่นี่หยุดทุกวันพุธ รายการเมนูอาหารนี่นะครับ ก็ ราคาไม่แพงนะ นี่ อาหารจานเดียวก็มีนะครับ อาหารจานเดียว นี่นะ นี่ อันนี้รายการอาหารจานเดียว นี่เราสั่ง พริกเผาทะเลนะครับ อันนี้ข้าวผัดปู อันนี้อะไรนะ ทะเลกระเทียม นี่กะเพราหมู
แล้วตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางนะครับไปที่อำเภอกุยบุรีนะครับ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นถ้ำพญานครนะครับ ซึ่งอยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาตินะครับ300ยอดนะครับ แล้วก็การไปถ้ำพญานครนะครับ พอเราถึงจุดแล้วเนี่ยเราจะต้องนั่งเรือไปนะครับ โดยมันจะมีค่าบริการเรือนะครับ ไปกลับอยู่ที่ 400 บาทนะครับ ผมใครเนี่ยที่อยาก adventure นะครับ หรือว่ามีเวลามากพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินไปได้นะครับ โดยการขึ้นภูเขาไปนะครับ
เราไปเรือลำสีแดงนี้ ถอดรองเท้า เดี๋ยวเราต้อง ถอดรองเท้าก่อนนะฮะ แล้วก็หิ้วไป อุ๊บ มา ฮ่าฮ่าเราไปลุยน้ำทะเลกันดีกว่า โย่เย้ นี่ฮะ มีการจะไปขึ้นเราต้องเดินไปอย่างนี้
คันลำไหนเรือ
ลำสีแดงเบอร์4นี่ไง เบอร์4เราไปเที่ยวเกาะด้วย พื้นนุ่มมากอ่ะ ขึ้นเลย
เปียกก็เปียกไป
อ่ะ
นั่งกลาง
นี่จะไป ถ้ำพญานคร625 เมตร ก็ไปกลับก็กิโลนิดๆนะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนี่ก็ตามรอยเสด็จนะครับรัชกาลที่6 5 7 9นะครับ นี่ครับตอนนี้เป็นทางขึ้นนะครับ
ที่ไหนมัน
ทางก็อยู่ตรงข้างๆห้องน้ำเดี๋ยวเรา
ขามัน
กำลังเดินขึ้นไปนะ
ขาไม่ไป
เข้าไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆ อันนี้จุดแรกจะเป็นบ่อพญานคร
แม่
ถึงแล้ว
บ่อพญานคร มีอะไรอ่ะ
นี่บ่อพญานคร
บ่อน้ำเหรอ น่าจะใช่
ใช่ เป็นบ่อน้ำ
น่าจะเป็นบ่อน้ำ
ไปกันต่อนี่ทางขึ้นนะครับ
อ๋อ
ท่านที่มีโรคประจำตัวก็โปรดพิจารณาตัวก่อนนะครับ ที่นี่ห้ามบินโดรนนะ
โอ้ต้องก้าวขาใหญ่มาก
ป่ะ อุ๊ย
โอ้ทำไมตอนลงมันธรรมดา ไปไม่ธรรมดาเหรอคะ พอได้ลูกมันเหนื่อยแล้ว มันชันเฉยๆลูก
มา ชุบ400 เมตรปกติเดินยิ่งกว่านี้อีกนี่ เจอคลื่นไปด้วยไง ไปพวก ลง
ต้องเดินมา
เดี๋ยว
หนูมองไม่เห็น
ลงมาด้านล่างละ ชุบ ระวังร่วงก่อน
โอ้ยมืดขนาดนี้เลยเหรอ
ระวัง
เปิดไฟก่อน
เดิน ค่อย ข้าม ว้าวถึงแล้วถ่ายรูปเลยถ่ายรูปไว้
ถ้ำพญานครนะครับตั้งอยู่ในบริเวณเขา300ยอดที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นถ้ำเนี่ยที่มีขนาดใหญ่นะครับและมีความสำคัญทั้งในด้านธรรมชาติและประวัติศาสตร์ ภายในถ้ำพญานครนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเช่นพระที่นั่งนะครับคูหาคฤหาสน์นะครับที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่5
นี่ฮะใครไม่ไหวพี่เจ้าที่เขามีเกลือแร่ให้ด้วยนะ
แล้วก็ตรงนี้หนึ่งแล้วก็กลางทางสอง
กลางทางสอง
ถ้ารวมผมด้วยสี่
<laughs> บอกเลยสิ
ภาวะ heat stroke
อ๋อ
ช็อก
ช็อก
ดีว่าเรารู้อาการว่าเราทำไมเรายกแขนขวาไม่ขึ้นแล้วเรามีอาการแบบตาพร่า
เออเนี่ยตาผ้า
แล้วก็รีบออก
เหรอ
ไปโทรไปหาเพื่อนที่เป็นกู้ภัยแล้วก็โทรหาหมอ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็เรียบร้อยดับไปแล้ว
<laughs>
เขาหามลง
หลับกลางอากาศเลยใช่ไหม
ใช่ครับเขาหามลงมาตอนไหนไม่รู้
อันนี้เป็นลายเซ็นรัชกาลที่6กับรัชกาลที่7นะครับ นี่อ๋อ สามพระองค์นะรัชกาลที่5นะครับจะเรียกว่าจปรนะครับ แล้วก็รัชกาลที่7นะ รัชกาลที่5รัชกาลที่7แล้วก็รัชกาลที่9 นี่เรากำลังลงแล้วนะ โอ้
เปียก
เหนื่อยมาก
เสื้อเปียกหมดเลย
เปียกหมดเลย นี่ขนาดอากาศไม่ร้อนนะ
ไม่มีแดดนะแต่ มันแรง
นี้ทางลงนะ ก็เป็นทางที่เราขึ้นมานั่นแหละ มาทางไหนกลับทางนั้นซุป อันนี้ก็ ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม นี่ขาออกครับ เดินทางในสวัสดิภาพ ออกมาแล้ว ห้องน้ำมีตรงนี้เลยนะ สามารถเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับ
และก็จบคลิปนี้นะครับผมซึ่งทริปนี้เป็นทริปที่ยาวนะครับตั้งแต่ต่อเนื่องมาจากคลิปชุมพรนะครับผมแล้วก็มาที่บางสะพานแล้วก็มาที่กุยบุรีนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาเนี่ยที่เราจะต้องกลับกันแล้วนะ เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะในฉันอยากไปเที่ยวนะครับและคลิปหน้านะเราจะไปที่ไหนกันต่อรอติดตามกันได้เลย